Yo, yo, hey. กูจะปิดให้หมด ปิดมันให้สุดทุกแอปแม่งดูดเราจะไม่หยุดกูกูจะปิดให้หมดเบื่อแล้วหน้าจอเด้งกูเงินแอปเถื่อนกูแต่ประจานพ่อแม่มึงมันพวกหมาเลือนทวงนี่โหดเกินคนส่งคลิปกูไปทั่วไอแอปกูน้องๆมึงเตรียมโดนล็อกตัวไลน์โทรมาทุกวันเสียงสันดานต่ำบอกจะเอากูติดคุกมึงคิดว่ากูจะกลัวราคาแอปละชื่อแปลกๆยืมพันคืนมึงมึงหลอกจนกูตาสว่างกูจะลากมึงลงพื้นช่วยกันปิดทุกแอปแม่งปิด กูละปิด กูละปิดไม่ต้องจ่ายมันไม่ถูกกฎหมายปิดแม่งทุกไอที่ส่งไลน์ช่วยกันปิดทุกแอปแม่งปิดจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกแล้ววันนี้รวมตัวกันล้างบางมันให้หมดที่นอกระบบต้องสลายกูประกาศให้รู้ทั่วชื่อแอปแม่งเต็มเพียบเงินด่วนเงินไวไฟแนนซ์ไอ้ที่หลอกลวงชาวบ้านเอาเบอร์ไปสักแต้มกูจะฆ่ากูจะปล่อยกูเป็นฝูงหมาป่าแต่ลืมไปว่ากูโตมาในต้องระเบิดแถวบูชากูวันนี้ปิดแม่งวันนี้ กูสิบแอปปิดหมดไม่มีชิ้นดีช่วยกันแชร์ช่วยกันทำลายไอ้พวกเหี้ยอะไรบานุญาตถึงเวลากูเอาคืนที ช่วยกันปิดช่วยกันปิดช่วยกันปิด กูละปิดกูละปิดกูละปิดกูละไม่ต้องจ่ายมันไม่ถูกกฎหมายปิดแม่งทุกไอที่ส่งไลน์ช่วยกันปิดทุกแอปแม่งปิดจะไปกลัวเสียงขู่หรือคลิปหลอกเราคือเสียงของคนที่ไม่ยอมตกรถปิดแม่งให้จบอย่าให้เหลือซากไว้แอปขอเบอร์พ่อแม่จะโทรไปแจ้งกูโทรเลยไอ้สัตว์แต่เดี๋ยวพ่อกูจะแจ้งจับเสียงแซมเปิลไซเรนตะโกนจะหนีไปไหนบัญชีเต็มระดับเรื่องนี้จะไม่เงียบพวกกูจะไม่ยอมช่วยกันปิดทุกแอปแม่งปิดกูละปิด กูละปิดนอกระบบมึงจบอย่าหวังจะได้กินตังรวมพลพี่น้องแม่งต้องลมทั้งฝั่งหนึ่งเสียงกู้หนึ่งแอปหายสิบเสียงปิดมึงตายทั้งเครือข่ายปิดเสียงคนตะโกนตะก้องทั่วไทยพอกันทีเงินกูนอกระบบไฟ